คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง 12 นักษัตริย์เลยค่ะ คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีกุน ประจำเดือนแปดจีน ปีขาล ตั้งแต่วันที่ 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 แม้ดวงชะตาของคุณเดือนนี้จะมีแนวโน้มดีขึ้น แต่ความขัดแย้งในสายงานบริหารยังปรากฏให้เห็น และเป็นอุปสรรคต่อการงานอยู่ ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยได้คือการให้ความยุติธรรม การออกความเห็นหรือตัดสินใจในเรื่องใดต้องเป็นกลาง มีเหตุมีผล รู้จักถ้อยทีถ้อยอาศัย งานของส่วนรวมจึงจะมีความก้าวหน้า ที่สำคัญอย่าก้าวก่ายงานของผู้อื่น และไม่ควรจ้องจับผิด หรือทำในสิ่งที่นอกเหนือไปจากอำนาจหน้าที่ของตนเอง สำหรับการเงินเดือนนี้ รายรับทางตรงไหลลื่นมั่นคง และอาจจะได้เห็นเม็ดเงินจากลาภลอยได้บ้าง แต่ก็ไม่ควรละโมบโลภมาก เมื่อได้แล้วควรรู้จักหยุด รู้จักพอ จึงจะไม่เสียหาย ดวงครอบครัวช่วงนี้มักมีเรื่องขัดแย้ง มีปากเสียงจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง นอกจากนี้ต้องระมัดระวังข้าวของมีค่า อาจจะสูญหายหรือถูกลักขโมย และควรระวังผู้น้อยหรือบริวารก่อความเดือดร้อนมาให้ สำหรับดวงสุขภาพ แข็งแรงไม่ปรากฏโรคภัยร้ายแรงให้ต้องกังวลค่ะ ด้านญาติมิตร พึงระมัดระวังพฤติกรรมและคำพูดจาของตัวคุณเอง พูดจาสิ่งใดต้องคิดถึงใจของอีกฝ่ายด้วย หากไม่ระวังอาจจะส่งผลเสียกระทบต่อการงานและความสัมพันธ์ได้ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีกุนในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 7 วันที่ 11 วันที่ 15 วันที่ 19 วันที่ 23 และวันที่ 27 กันยายน วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 10 และวันที่ 22 กันยายน วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 13 และวันที่ 25 กันยายน วันให้ร้ายได้แก่ วันที่ 4 วันที่ 16 และวันที่ 28 กันยายน